มีใครไหมครับที่อยากเลี้ยงไก่ไข่จำนวนไม่มากนะครับอยากเลี้ยงไว้บริโภคเองในครัวเรือน หรือว่าเอาไว้เก็บไข่ชิวๆแบบ slow life แล้วก็ไปรับไก่ไข่มาใช่ไหมครับพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับไก่ไม่ค่อยกินอาหารเลยมีอาการตื่นตกใจง่ายนะครับแล้วก็ทยอยป่วยตายไปครับใครเคยเจอสาเหตุแบบนี้ไหมครับหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยนะครับก็มาจากที่เขาเนี่ยนะครับเคยเจริญเติบโตมาแบบระบบปิดนั่นเอง ระบบปิดก็คือระบบโรงเรือนแบบ EVAP นะครับคือเขาเคยอยู่แบบโรงเรือนที่เป็นแบบเย็นสบายนะครับอุณหภูมิ 23-26 องศาเซลเซียสนะครับคือค่อนข้างที่จะเย็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขามาเจออากาศแบบร้อนๆเหมือนกับเราเนี่ยนะครับเอาฝรั่งนะครับที่เขาอยู่แบบเมืองหนาวมาแล้วให้มาอยู่แบบเมืองร้อนเนี่ยนะครับเขาจะเจอปัญหาว่าเครียดนะครับไม่กินอาหารแล้วก็ทยอยป่วยไก่ก็เหมือนกันพอเขาเลี้ยงแบบ EVAP มานะครับคือเขาเคยอยู่แบบสภาพอากาศแบบเย็นสบายนะครับยุงก็ไม่รบกวนนะครับกินอิ่มนอนหลับระบบแสงนะครับทุกอย่างควบคุมหมดนะครับพอมาเจออากาศร้อนแล้วก็ยังไม่เคยเจอผู้คนนะครับเขาก็จะมีอาการค่อนข้างที่จะตื่นตกใจง่ายครับก็ต้องมาปรับสภาพค่อนข้างที่จะนานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกเลี้ยงไก่แบบเปิดนะครับเราก็ควรที่จะไปรับไก่ที่เขาเลี้ยงแบบเปิดมานะครับไก่ที่เลี้ยงแบบเปิดมาเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างคุ้นชินกับสภาพอากาศ แล้วก็เรื่องของอาหารนะครับเรื่องของอาการตื่นตกใจง่ายก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับเลี้ยงปรับสภาพไม่นานก็เริ่มให้ไข่นะครับบางครั้งเนี่ยปรับสภาพเพียงแค่ 2-3 สัปดาห์ก็ให้ไข่แล้วนะครับ